โอเคครับผมเริ่มแรกเรามาทำการสร้างตัวละครกันได้เลยนะครับนะ ชื่อเราก็ตั้งไปเลยนะครับ อ่าฮะแล้วก็มีที่เป็น preset ตัวละครนะครับตรงนี้ อืมฮึเอาประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันสามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวดีไซน์ตัวละครเพิ่มเติมภายในเกมได้หรือเปล่านะ สำหรับตรงนี้นะครับอันนี้ครับเรากำลังย้ายเมืองนะครับมาแล้ว อันนี้จะเป็นเมืองเรานะอันนี้จะเป็นตัว The Sims ภาคใหม่ของทางค่าย อี เอ เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับก็จะเห็น นะก็จะมีสัญลักษณ์สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย
Umbongo Finko Bansa Korba.
Yada Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ Yada Game Center ขวานะครับใช่ปะ <laughs> โอเค แล้วเราก็สามารถทำการอ่าชูดอ่าทำการเลือกในส่วนของตัว ถ้าปลดล็อกมันจะเลือกเพิ่มเติมได้ใช่ไหมตอนนี้มันเลือกได้สองแบบนะท่านผู้ชม มีเจ็ดร้อย แปดร้อยอ่ะเอาผมว่าแปดร้อยดูโอเคกว่านะครับแล้วก็สามารถทำการเลือก สีนะครับ เริ่มต้น อือฮึ อืม อันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกเซตหนึ่งนะครับ อ่ะคือมันบังคับเลือกเหรอ คือเขาบังคับซื้อว่ะ แล้วเข้าไปอยู่ ซูมได้ไหม เดี๋ยว ซูมเข้าซูมออกได้ไหมอยากจะเห็นเออซูมเข้ามาแบบนี้สิ ทำการพูดคุยกับเขาหน่อย
Mafloki, Kribix Amid Tenki.
อืมตอบไปแบบมั่วๆแล้วกันนะครับเราจะได้ไม่ต้องอ่าน โอเค ทำการกดด้านขวานะครับแล้วก็ทำการดูในส่วนของตัวภารกิจนะครับ มาตรงนี้ เฮ้ยวาร์ปมาเลยเหรอ <laughs> เอาเรื่องนะเนี่ย โอเค กดกลับนะครับ นี่ครับ อ่ะ เล่นง่ายอยู่นะครับถ้าแบบนี้ แล้วก็ที่ตัวละครนะ
Mafloki, Kribix Amid Tenki.
ถ้าสังเกตที่ตัวละครดีๆนะครับนะมันจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกอะไร สัญลักษณ์เครื่องหมายต่างๆอยู่นะครับผมนี่ครับนี่ออกกำลังกาย อ่าอันนี้หัวใจเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นค่าความสุขอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ต้องลองไปอ่านดูนะ นี่เขาก็จะบอกอยู่นะในส่วนของตัวที่เป็นหลอดไฟนะครับอ่านหนังสือนะครับหัวใจก็น่าจะเป็นค่าความสุขนะครับไปเล่นดนตรีไปเล่นกีฬาหรืออะไรแบบนี้นะครับส่วน ในส่วนของตัวออกกำลังกายไปเล่นกีฬาล้วนๆเลยนะครับนะนี่ครับก็มีนะ เนี่ยมันก็ขยายออกไปนะ เออ เราพูดถึงปุ๊บเขาก็กำลังอธิบายอยู่นะครับ อืม เฮ้ยเมืองใหญ่อยู่นะ เฮ้ยน่าสนใจอยู่นะครับ เกมนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการในไทยนะครับ ถือว่าเจ๋งอยู่นะในมือถือนะครับ เดี๋ยวลองดู setting นิดนึงนะครับ ปิดเสียงดนตรีนะครับ ไม่สามารถปรับแต่งตัวกราฟิกได้นะ การเล่นนะครับ ภารกิจ quest นะครับ อืมทำการพูดคุยนะครับ start a new story เลย
Cribix Tenki.
มี story อะไรให้เล่นบ้างเอ่ย ผมคุยไปมั่วๆแล้วกันนะครับ ตอบตอบไป โอเค มีผู้ใดเดินมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟืบมาตรงนี้ อ่าฮึบคือมันง่ายตรงที่แบบตัวละครแม่ง teleport เลยนะ คือ teleport เลยนะ เท่ากับ warp ไปนู่นไปนี่ อ่ะ ไปอาบน้ำหน่อยปึ๊บ โอ้โหอาบแบบนี้เลยเหรอพี่ สุดยอดครับผม จริงๆให้ตัวละครมันเดินไปเดินมาได้อยู่นะครับ แต่มันจะเดินแบบ เออมันดีนะ มัน warp ไปเลย อยากไปตรงไหน warp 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 เอาเฮ้ย เดี๋ยว อยากไปตรงไหนตัวละคร จง warp เหรอ จง warp นะครับ จง warp จง warp ถือว่าเจ๋งอยู่นะครับ เล่นตาม quest นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาคุยกับเขา นี่ครับ นี่ครับผมเอามาส่ง quest นะ ชิวๆกันไป กดคุยแบบรวดเร็วเนี่ยไม่ต้องแปลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ ชิวๆกันไปนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็มาส่ง quest ถัดไปเลย นี่ครับ เอามาส่ง คือดีนะ ระบบการเล่นแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหลายคนจะชอบหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเล่นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูพวกเมนูต่างๆภายในเกมนะครับ อืม ทางด้านซ้ายมือก็จะมีบ้านนะครับ อ่ะ กดไป มี income ด้วยนะครับ อ่า มีบ้านหนึ่งหลัง มี shop มีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระเป๋า ก็มีสิ่งของที่เราได้จาก quest หรือภารกิจนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถทำการเปลี่ยนตัวละครได้เหรอ อืม เดี๋ยวลองกดกลับไปดิ ปุ๊บตัวละครเราเปลี่ยนไหม ใช่ครับ มันสามันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้เลย ถือว่าเจ๋งอยู่นะ ตัวนี้ล่ะ อันนี้เราสามารถเลือก job ที่เราสามารถทำได้นะครับ เป็นในส่วนของนักแสดงเชฟหรืออะไรแบบนี้นะครับ นักดนตรีนะครับ อันนี้นักวิทยาศาสตร์นะ อ่ามันเชฟไหมอ๋อยังไม่ได้หรอ โอเคยังไม่ได้ไม่ได้ภารกิจยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ให้เราทำนะ แต่ตัวนี้นะครับ เราช่วยตัวละครก่อนนะครับ เหมือนเป็นความฝันของตัวละครเขานะครับ โอเคมา อันนี้ครับมา นี่ เป็นเหมือนที่ตัวละครเรานึกอยู่นะครับเราก็ต้องไปทำเรียบร้อยครับผ่านหนึ่งอัน แล้วก็รอดูนะครับเขาบอกเขาอยากไปทำอันนี้ แปรงฟันนะเลย เดินมาดิ โอเค จัดไปครับ อือหือ นี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ผ่านไหม ผ่านสิโอเคผ่านนะครับแล้วก็อันนี้ไปนอนครับผม เหนื่อยมาทั้งวันแล้วขอนอนหน่อยนะครับ ทำการนอน นอนแบบจริงจังด้วยนะ นอนแบบรวดเร็วครับตื่น โอเค <laughs> คือนอนแบบรวดเร็วนะคือเร็วไปไหนนะ โอเคแล้วก็ด้านขวาล่างนะครับ มันก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านอะไรแบบนี้นะครับใครที่เคยเล่น The Sims อ่ะ ก็มีของแต่งเยอะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่ครับเดี๋ยวเราเล่นปลดล็อกไปเรื่อยเราสามารถทำงานได้นะครับแต่งบ้านได้เพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะลองวาง อะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถทำได้ อ่าฮะ อืม น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้นะครับจะเป็นไอเทมเนาะมาวางหน้าบ้าน มาวางข้างนอกได้ไหมเนี่ย อือฮึ วางไม่ได้หรอวางข้างในละวางไป เรียบร้อยครับ เข้าไปดูดิ นี่ไอเทมที่เราได้มาถือว่าน่าสนใจนะครับอันนี้เขาอยากไปไหนเอ่ย เรานี่แบบเก่งอยู่แล้วนะครับนะ เออเก่งอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันสามารถทำการซื้อตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกนะครับ อืม ตรงนี้ ซื้อได้อีกนะครับก็คือปลดล็อกพื้นที่ อืม เนี่ยเราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นๆเพิ่มเติมได้แต่ตรงนี้ต้องรอทำการปลดล็อกตามเลเวลก่อนนะ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับใครไม่รีบก็แนะนำให้รอในตัวประเทศไทยแล้วกันวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ